ครับวันนี้เป็นวันสัมภาษณ์ผู้ลงสมัครประธานคณะกรรมการสภานักเรียนและผู้ลงสมัครประธานคณะสีในกรณีพิเศษ ตามประกาศจากคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องการชี้แจงเพิ่มเติมปฏิทินการเลือกตั้ง ขอให้น้อง แจ้งว่าลงสมัครอะไรหมายเลขใดพร้อมบอกประวัติความเป็นผู้นำด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ลงสมัครคณะ ขอโทษครับผู้ลงสมัครประธานคณะศรีนารายณ์หมายเลข1ครับ ประวัติความเป็นผู้นำคือ ตอนอยู่ชั้นประถม 4-6 ครับ เป็นหัวหน้าหมู่ลูกเสือครับ ส่วนในระดับชั้นม.ปลายม.4 ครับ เป็นรองหัวหน้าห้องครับ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะลงสมัคร ประธานคณะสีครับ
เพราะว่า จุดหมายผมคือการเอายอดธงเอาธงขึ้นยอดเสาอยู่แล้วครับ ซึ่งผมคิดว่าผมมีความสามารถในการทำให้มันเป็นจริงได้ครับ
ครับน้องมีข้อดีอะไรที่ทำให้คนในสีต้องเลือกน้องครับ
ผมคิดว่าผมมีข้อดีคือการมีความมั่นใจในตัวเอง ทำงานเป็นระบบ ใจเย็นครับ และ แน่นอนว่าในการทำงานเป็นทีมผมก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเช่นกันครับ
ในฐานะที่น้องเป็นหนึ่งในผู้ลงสมัครนะคะ น้องมีความเห็นอย่างไรกับพี่สภาปีนี้คะ
แน่นอนครับว่าพี่สภาปีนี้ก็ต้องถูกเลือกมาจาก นักเรียนในโรงเรียนทุกคนแปลว่าพี่สภาในนี้มีคุณภาพทุกคนครับ
แล้วตั้งแต่ทำงานเลือกตั้งมา น้องคิดว่าพี่สภามีข้อผิดพลาดอะไรที่ต้องได้รับการแก้ไขคะ
ผมคิดว่าพี่สภาปีนี้แก้ไขข้อผิดพลาดได้ดีครับ เช่น การ เลื่อนมาสัมภาษณ์อย่างวันนี้ใช่ไหมครับ เป็นการเลื่อนสัมภาษณ์พิเศษที่พี่ทุกคนก็ได้ขอโทษในกลุ่มไลน์ไปแล้ว ผมคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีครับ ถึงแม้ว่าพี่ม.6 จะไม่ได้เห็นนโยบายกับวิสัยทัศน์ของเราก็ตามครับ
พี่อยากถามว่าการที่เราบอกว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่จะเอาธงขึ้นยอดเสาอะครับการเอาธงขึ้นยอดเสาบ้างเนี่ยจะต้องเกิดจากเกณฑ์เรื่องอะไรบ้างครับ
หนึ่งเลยครับความสะอาดในแถวครับ ความเร็วในการเข้าแถวครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ พี่อยากถามว่า ระหว่างการแก้ปัญหาการมาสายการแก้ปัญหาขยะและการแก้ปัญหาการเข้าแถวน้องจะเลือกทำอะไรเป็นลำดับแรกเพราะอะไรครับ
ผมเลือกทำการแก้ปัญหาการมาสายครับ ว่าผมคิดว่ามันทำได้ยากและต้อง ไปจี้คนที่มาสายครับ
แล้วเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
แน่นอนว่าคนมาสายมันมีทุกวันแล้วก็มันมีเยอะด้วยครับผมว่าก็จะแบ่งคนไปจัดการในแต่ละประตูครับเช่นอย่างตอนนี้ก็เข้าได้แค่ประตู1กับประตู4ใช่ไหมครับผมก็จะให้แบ่งคนไปถ้าเขาเป็นคณะสีของเราผมก็จะให้เพื่อนผมไปตักเตือนเขาครับหรือว่าทำไมเขามาสายทำไมถึงมาสายครับแล้วก็หาสาเหตุนั้นแล้วก็แก้ครับ
น้องครับ น้องรู้ใช่ไหมครับว่าเรื่องของมาสายเนี่ยไม่เกี่ยวกับธงขึ้นยอดเสาเนาะแต่ทำไมน้องถึงเลือกแก้ปัญหานี้ก่อนครับ
ครับ ความเร็วในการเข้าแถวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือน้องบอกว่าน้องอยากแก้ปัญหามาสายก่อนเป็นอันดับแรกถูกไหมครับ
ครับ
แต่การมาสายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่ธงจะขึ้นยอดเสานะครับ
แต่ถ้าคนมาสายเข้าแถวไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ใครจะเป็นคนจัดการในเรื่องนี้ครับมาสาย
แน่นอนว่ามีการแบ่งกันอยู่แล้วครับ
แล้วคิดว่าเพื่อนจะทำใช่ไหมครับ
แน่นอนครับทุกคนเลือกผมมาให้เป็นประธานสีเพราะว่าทุกคน คิดว่าผมทำได้และทุกคนต้องเชื่อฟังผมครับเพราะว่าเขาเลือกผมมาแล้ว
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาไม่ฟังเราแล้วอะครับ
ถ้ามันเป็นคนบุคคลส่วนน้อยหรือแค่คนเดียวผมว่า ผมตัดออกไปแล้วเอาคนที่เขาพร้อมเพื่อจะช่วยผมมากกว่าครับ
แต่ถ้าเกิดคนไม่ฟังทั้งห้องเลยอะครับ
ไม่ฟังทั้งห้องเลยอะครับ
เหลือแค่น้องคนเดียวที่จะทำคนอื่นไม่ทำเลย น้องจะแก้ปัญหาอันนี้ยังไงครับ
สมมุติถ้าไม่มีขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมคิดว่า เพื่อนๆในห้องผมคิดว่ามันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับถึงจะสมมุติก็ตามแต่ผมว่าคิดว่ามันไม่มีทางแน่นอนครับเพราะว่าทุกคนในห้องเลือกเรามาแล้วเขาก็อยากชนะเหมือนกันครับ
แล้วถ้าเป็นคนในสีอะครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นคนในสีอะครับไม่ใช่คนในห้อง
คนในสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าคนในคณะสีของเราก็มีจุดมุ่งหมายคล้ายๆเราครับ คือต้องการเอาธงขึ้นยอดเสาครับเพราะว่าเขาก็ต้องมี ความที่ต้องการชนะครับเขาต้องแบบพยายามเพื่อที่จะเอาธงขึ้นยอดเสาให้ได้ครับ
แล้วถ้าเขาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเหมือนกับเราเพราะทุกคนล้วนมีความคิดเป็นของตัวเองและไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหาส่วนนี้ยังไงครับ
ถ้าเขาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่การเอาธงขึ้นยอดเสาใช่ไหมครับ ผมคิดว่า มันไม่ใช่เหตุผลเลยที่เขาจะ ไม่ทำตามกฎของเราครับเพราะผมคิดว่าคุณไม่ได้มี จุดมุ่งหมายเหมือนกับเราก็ตามแต่ว่าคุณก็ไม่ควรทำให้มันแย่กว่าเดิมครับ
น้องคิดว่าน้องมีข้อเสีย อะไรบ้างครับ
ข้อเสียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในข้อดีผมคือการ ฟังคนอื่นใช่ไหมครับแต่ผมก็เป็นคนที่ ยึดมั่นในความคิดของตัวเองครับเป็นหลัก
อย่างที่น้องบอกว่าความมั่นใจในตัวเองนะคะว่าน้องมีความมั่นใจในตัวเองเป็นหลักแต่การทำงานร่วมกับผู้อื่นน้องต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยน้องคิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานไหมคะ
เป็นไปตามนโยบายเลยครับ
น้องมีวิธีการจัดการกับการทำงานภายใต้แรงกดดันอย่างไรคะ
ผมถ้าผมจัดการตัวเองไม่ได้นะครับผมจะให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่ผมคิดว่าเขา support ผมในส่วนนี้ได้ช่วยเป็นคนช่วยครับ
ถ้าไม่มีเพื่อนคอย support ครับเพื่อนเขาก็ยุ่ง
แน่นอนว่าเราต้องจัดการตัวเองด้วยครับ
ถ้าน้องถูกเพื่อนว่าว่าน้องไม่ช่วยงานเพื่อนแต่จริงๆแล้วน้องทำงานน้องจะทำยังไงคะ
ถ้าช่วยงานเพื่อนแต่เพื่อนไม่รู้ว่าผมทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็ไม่อะไรนะครับผมก็ทำตามหน้าที่เหมือนเดิมครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าผลมันออกมาดีทุกคนก็ดีด้วยกันครับ
น้องเคยเจอความล้มเหลวอะไรบ้างครับ
เร็วๆมานี้คือตอนแรกผม ไปสมัครโรงเรียนกีฬาครับคัดฟุตบอลครับ ซึ่งผมไม่ติดใช่ไหมครับผมจัดการปัญหาจัดการความรู้สึกของผมโดยการ หาอะไรใหม่ๆทำครับหรือว่าไม่ก็ สอบโรงเรียนอื่นๆครับเช่นโรงเรียนชายครับ
น้องได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดตรงนั้นบ้างครับ
แน่นอนว่าทุกคนมีความผิดพลาดครับผมว่าถ้าเราจมปลักอยู่กับสิ่งที่เราผิดพลาดมันก็จะเดินต่อไปไม่ได้ครับ
น้องคิดว่าหากน้องได้รับตำแหน่งเป็นประธานคณะสีแล้วอะค่ะ น้องจะสามารถเป็นฝ่ายที่ช่วยงานต่างๆในสภาได้หรือเปล่าคะ
แน่นอนครับที่ผมเลือกสมัครประธานคณะสีเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องทำงานกับสภาครับแปลว่าเราต้องทำงานกับคนเยอะมากครับแปลว่า ผมก็จะรับฟังทุกคนเหมือนกันครับ
แล้วรู้ไหมครับว่าประธานสีต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ
ทำอะไรครับ
ควบคุม คนในคณะสีครับ
เราทราบไหมครับว่าประธานคณะสีปีนี้ของน้องคือใครครับ
นายอธิวัฒน์ศิลปสุวรรณครับพี่ออยครับ
พี่อยากถามว่าในการเข้ามาทำงานนะครับถ้าน้องได้รับแต่งตั้งแล้วอะครับต้องเข้ามาทำงานกับสภานักเรียนโดยมีประธานคณะสีร่วมกับน้องถึง5คนถูกต้องไหมครับ
ครับ
ดังนั้นถ้ามีประธานสีคนใดคนหนึ่งนะครับไม่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นไม่มาทำงานไม่มาช่วยหรือแบบว่ามีข้ออ้างต่างๆนานาครับแล้วตัวเราอะรู้ว่าอันนั้นอะเป็นแค่ข้ออ้างเราจะปฏิบัติและก็มีวิธีการจัดการกับเพื่อนคนนี้ยังไงครับ
ผมคิดว่าถ้าเราทำงานด้วยกัน5คนใช่ไหมครับเพราะว่าเราสนิทกันเร็วมากแน่นอนครับผมคิดว่าเราน่าจะเปิดใจคุยกันได้ครับว่าทำไม คนถึงไม่ทำทำไมคนถึง ไม่มาทำอะไรอย่างนี้ครับ
และถ้าเรามีเรื่องผิดใจกับคณะกรรมการสภานักเรียน เราจะมีการแก้ปัญหายังไงครับ
ผิดใจกับกรรมการนักเรียนใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราต้องมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเรื่องผิดใจกันขึ้นมาเราอาจจะมีการแก้ปัญหาส่วนนี้ยังไง
ผมต้องรู้ก่อนว่าปัญหานั้นคืออะไรครับแล้วก็หาสาเหตุของมันครับแล้วค่อยแก้อีกทีครับ
สำหรับการทำงานในตอนนี้เนี่ยน้องคิดว่าอะไรที่มันยากที่สุดครับ
การทำงานในตอนนี้ใช่ไหมครับ ผมเป็นผู้ลงสมัครประธานคณะศรีนารายณ์ใช่ไหมครับ ผมก็ยังไม่เริ่มทำงานแต่ว่าที่ยากสุดคือการ ให้ทุกๆคนเชื่อใจในตัวเราครับและเลือกเราเป็นประธานคณะสีครับ
น้องครับแต่คือยังไม่เริ่มทำงานแต่งานห้องงานในประธานคณะสีที่ทำกันในห้องน้องมีส่วนช่วยอะไรไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะผมเป็นรองหัวหน้าในห้องนะครับ ซึ่งนโยบายวิสัยทัศน์ต่างๆผมก็ได้ปรึกษากับครูประจำชั้นนะครับว่ามันดีหรือไม่ครับ
ทำไมพี่ม.6ต้องมาเลือกน้องครับในเมื่อพี่ม.6ไม่ได้อยู่ในวาระที่น้องจะต้องทำ
แน่นอนว่าเขาเป็นรุ่นพี่สุดใน โรงเรียนนะครับเขาก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับน้องอยู่แล้วครับ
น้องชอบอะไรในตัวเองมากที่สุดเหรอคะ
ความสามารถครับ
อะไรเหรอคะ
ยกตัวอย่างเช่น กีฬาครับผมได้เกือบทุกแบบเลยครับ
ที่น้องมาลงประธานคณะสีครับน้องกลัวอะไรที่สุดครับ
กลัวพี่แท็กครับ
น้องครับพี่ขอย้อนกลับไปคำถามของเลขานะครับ ที่น้องบอกว่าน้องมีความสามารถด้านกีฬาครับมีความสามารถอื่นอีกไหมครับที่จะแบบมาช่วยพัฒนาในคณะสีของน้องอะครับ
อ๋อแน่นอนครับ
อะไรบ้างครับ
ทางด้านความรู้ความสามารถนอกจากกีฬาผมก็มีเหมือนกันครับ
อะไรบ้างครับเช่นยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ความตรงต่อเวลาของผมนะครับ ความสามารถต่างๆผมคิดว่าแบบ มันช่วยพัฒนาคณะสีได้แน่นอนอยู่แล้วครับ
ตั้งแต่ทำงานประธานคณะสีมากับเพื่อนในห้องอะครับตอนนี้น้องมีปัญหาอะไรหรือยังครับ
ยังไม่มีครับ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วก็ระบบครับ
อย่างที่น้องบอกว่าความสามารถของน้องคือการเล่นกีฬาแล้วน้องตอนแรกน้องก็จะสมัครเข้าโรงเรียนกีฬา
ครับ
และในการถ้าสมมุติน้องเข้ามาเป็นประธานคณะสี แล้วในเวลาเดียวกันน้องต้องทำงานสภาและน้องจะจัดสรรเวลาระหว่างกีฬากับการทำงานยังไงเหรอคะ
กีฬาเหรอครับตอนนี้ ผมสนใจแต่งานประธานครับตอนนี้กีฬาผมไม่ได้จับเลยครับ
แล้วถ้าน้องต้องแบ่งเวลาจริงๆล่ะคะ
ตอนนี้ผมเลิกเล่นกีฬาแล้วครับ
น้องบอกว่าน้องสนใจแต่งงานประธานสี่แล้วน้องเป็นรองหัวหน้าห้องด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วงานของห้องอะครับ
งานของห้องถ้าหัวหน้าห้องของผมนะครับ มีงานที่เยอะมากแล้วเขาต้องการให้เราช่วยแบ่งเบาผมก็จะไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่ารองหัวหน้าในห้องผมคือมี2คนครับก็ช่วยแบ่งๆกันครับ
น้องคิดว่าผู้นำควรมีลักษณะอย่างไรครับ
ความมั่นใจครับ
แล้วเรามีความมั่นใจ
แน่นอนครับ
แล้วคิดว่าจะเป็นข้อเสียไหมครับความมั่นใจมากเกินไป
เป็นไปได้ในอนาคตครับ
ที่น้องบอกว่าน้องเล่นกีฬามาเยอะครับน้องคิดว่าน้องได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นที่มาปรับใช้กับคณะสีได้ครับ
อย่างแรกเลยคือความสามัคคีและความอดทนครับ เช่นในกีฬาฟุตบอลครับ ความสามัคคี ผมคิดว่าเป็นแกนหลักในการนำทีมให้แข็งแกร่งครับ เหมือนกับในคณะสีของเราครับ ถ้าเรามีความสามัคคีมากพอ ผมคิดว่าคณะสีเราก็จะแข็งแกร่งเหมือนกันครับ
สุดท้ายนี้พี่อยากให้เราฝากอะไรถึงพี่ๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6แล้วก็นักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์หน่อยครับ
ผมฝากถึงพี่ๆม.6 ทุกคนด้วยนะครับ ถึงผมจะเป็นหน้าใหม่นะครับ แต่ผมก็พร้อมที่จะพัฒนาคณะสีของเรานะครับ และให้รุ่นน้องของพี่นะครับ ได้เอาธงขึ้นสู่ยอดเสาครับ ขอบคุณครับ